วินาทีที่คุณ Hidetaka Miyazaki ได้ลองเล่นวิดีโอเกมที่ชื่อไอโค หลังจากนั้นวงการเกมก็เปลี่ยนแปลงไป เฮ้ยมิยาสกิ เกมที่ฉันให้นายยืมเล่นน่ะ เออเป็นไงบ้างล่ะ คือฉันอยากเป็น game developer ว่ะ เฮ้ยมิยาสกิ เออคือทางบริษัทของพวกเราตอนเนี้ยนะกำลังทำเกม Demon Soul อยู่นะ แต่ว่ามันดูจะเละไม่เป็นท่าเลย ฉันอยากให้นายมาช่วยดูโปรเจกต์นี้หน่อยได้ไหม เอาล่ะ ตอนนี้ Demon Soul ของพวกเราขายดีมากเลย นายคิดว่าเราควรจะทำเกมอะไรออกมาขายต่อดีล่ะ ผมอยากจะทำเกม อัศวิน สู้กับมังกรน่ะ
Thank you, Dark Souls.
ฮ่าสวัสดีครับคุณมิยาสกิ เออคือทางเราเห็นว่าเกม Dark Souls เนี่ยขายดีมากเลยนะครับ เราเลยอยากให้คุณมิยาสกิเนี่ยพัฒนาเกมสักเกมให้เป็น Exclusive ให้กับทางโซนี่หน่อยได้ไหมครับ ผมจะทำเกมที่ครึ่งแรกเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่า แต่ครึ่งหลังมันจะกลายเป็นว่าทั้งหมดนั่นเป็นผลจากการทดลองของพวกนักศึกษาน่ะ <laughs> คุณนี่อารมณ์ขันนะครับ
อ่า คุณมิยาสกิครับ หลังจากที่คุณไม่ได้กำกับ Dark Souls ภาคสองเนี่ย แฟนเกมก็คลุ้มคลั่งเรียกร้องหาภาคสามกันใหญ่เลยครับ
เอาล่ะ ฉันว่าฉันทำภาคสามนี้แล้วฉันคงพอกับ Dark Souls แล้วล่ะนะ ฉันอยากจะไปทำเกมอะไรใหม่ๆบ้างนะ
อ่า คุณมิยาสกิครับ คือพวกเกมเมอร์ที่เล่นเกมของค่ายเรามานานดูเหมือนจะคิดถึงเกมเทนชูกันนะครับ
อืม ถ้างั้นทำไมเราไม่ลองทำเทนชูในรูปแบบของ Dark Souls ดูล่ะ เอาล่ะคุณมิยาสกิ ตอนนี้คิดว่าเราควรจะทำเกมอะไรออกมาขายกันดีล่ะ
อืม ผมคิดถึงเกม Dark Souls แฮะ
ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณไม่ลองทำเกม Dark Souls ที่ไม่ได้ชื่อ Dark Souls ดูล่ะ
เอาล่ะ ตอนนี้ผมว่าเราลองกลับไปทำเกม Armored Core กันดูดีกว่า